ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อรักสาวทรงซ้อแน่น้องอ้อนิว
ซินเจียยู่อี สินนี้ฮวดไช้ตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
อายุมั่นขวัญยืน เงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภเจริญงอกงาม อยู่เย็นเป็นสุขทั้งครอบครัว เฮงเฮงรวยรวย ตลอดปีตลอดไป
หัวใจแทบปลิว ก็รถมันแรง
ตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ครบ
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
เครื่องเรื่องของไหว้เจ้าที่ตลาดนัดพอเพียง สามแยกโป่งปัด บริเวณตลาดนัดวันเสาร์ วันอาทิตย์และวันอังคาร อย่าลืมนะคะ ตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ตลาดนัดเปิดทำการพิเศษให้ลูกค้าได้เลือกซื้อสินค้ากันอย่างจุใจ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ตั้งแต่เวลาตี
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ห้าเป็นต้นไปถึง สิบเอ็ด โมงเช้า
ทรงเช้งมันเซ็ง
สินค้ามีให้เลือกมากมายหลากหลายรายการ ของกินของสดของใช้ครบครัน ไก่ตัวสดสดมีให้เลือกสามร้านใหญ่ หมูรับประกันความสดใหม่หลายเขียง ผักสดและผลไม้ไหว้เจ้าตามฤดูกาลดอกไม้พร้อมพวง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
มาลัยสดใหม่ขนมไหว้เจ้าและสินค้าอื่นๆอีกมากมายหลายรายการฟังกันให้ดีๆ จำกันให้แม่นๆ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ ตลาดนัดเปิดทำการ ตั้งแต่เวลาตีห้าเป็นต้นไปถึง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
สิบเอ็ด โมง เช้าเท่านั้น โกอ้อ ตลาดนัดพอเพียง สามแยกโป่งปัด รับประกันคุณภาพอีกแล้วนะจ๊ะ
ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อรักสาวทรงซ้อแน่น้องอ้อนิวไปจับ
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ดิวแต่โดนเก่ง ไอ้หนุ่มทรง